หำน้อย นางเนื้อสบายดีโอ้ยคือมายิ้มรอแท้เนาะยิ้มรอดู เฮ็ดรอๆดู เออมาห้ามหลิงกับเฉียวบ่ลูก เฉียวบ่นะ มนุษย์ตัวเขียว อันนี้ได้สะ
รถโตฟ้า
อันนี้มนุษย์หัวโลนบ่นี่ เฮ้ยยิ้มให้เอื้อยยิ้มยิ้มหวานแท้เลยยิ้มหวานๆใส่ผู้สาวดู ยิ้มหวานๆใส่สาวดู เดี๋ยวได้ให้เช้าหมักเร็ว <laughs>
จะ
น้องเนยกับน้องหลีด กำลังจิ้มหัวหอยพี่น้องสิไปใส่ลาบเทามื้อนี้เสนอเมนูลาบเทา ลาบสาหร่ายน้ำจืด ปูมาเลยผู้ปูมาเลย ปูมาเลย
ให้ปู
น่ามาหามีเพื่อนได้มาหามีเพื่อนเป็นมนุษย์ตัวเขียว
ให้เพื่อนสองตัวได้ตัวเขียวกับตัวเขียว
อืม
เขียวสองตัว
อันนี้ตั้งแต่ข้าวน้องเนยคำพองยังน้อยผู้มีผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ แต่ก็เหลือต้นเดียวนี่แหละน้องเนย น้องนั่นก็ เขาเอาไปเล่นมุนไปเบ่เลย โอ้โอ้โอ้ เบิ่งแม่ไปหาเอาแนวกินมาให้มาห้ามก่อน บรรยากาศมื้อนี้ เป็นสีครึมๆ บ่แดดแต่ฮ้อนอบอ้าวมัน อันนี้ไว้ให้ยายน้องหลีดพี่น้องเมื่อกินอยู่บ้าน ให้ยายน้องหลีด ผักใส่กบจ้ะพี่น้อง
มันจังแซ่บ
เอาบริษัทบริจิวพี่ค่ะ
อืมใส่พริกชุกโลด
ฮะ
ใส่พริกชุก
ลาบสีมือแม่ย่า อันนี้เหยื่อก็เฮาก็
โอ้ข้าวคั่วจะเบิดแล้ว
หั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เออห่อนะก่อน
ก็มีหัวจิงไข่คือเก่าบักเขือแล้วก็ต้นหอมผักชี
โอ้ย สม
ลาบใส่กบนาพี่น้อง แล้วก็จะเหยื่อลงเทลงไปเลย ใส่หัวหอยลงไปแล้วพี่น้องเหยื่อเฮาก็ใส่เรียบร้อย ข้าวคั่ว พ่อใหญ่อ้อยเอามาเอายังมาขายน่ะ เออ
ไปเข้าอยู่ไหน
เออแม่นให้เรารับซื้ออยู่ ได้แล้วมาคืนน้ำเด้อเงินน่ะเด้อ
เอามาให้ขอขารถเข้าไป
เอาเลยขึ้นเลยบอกว่า
ไปบ่ขอต่อ แซ่บบ่น้องเนยซื้อโลตาดน้อยซื้อผัดกะเพรา
แม่
ตัวสิงามเด้อมื้อนี้ น้องก็ได้แต่เบิ่ง เดี๋ยวมาหาจังกิน กินข้าวกับหยังมาหาหน่อยกินข้าวกับกบเนาะ
พวกพวกออกไปมาแล้ว
ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังดู
อืมอื
นี่คือจอมยุทธพี่น้องกำลังสิเอาอัน เหล็กไปขายเหล็กเศษ
เอารถไปขายใช่ปะ
แม่นบ่เลยเนยกูเผานั่นนั่นบ่
ย่านแม่นความอีเนยครับ
บ่ติพ่อใหญ่อ๋อย ขายไปเลยหลายคนก็ถามรถคันเก่าน้องหลีดไปไส นี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้เสือแดงๆนี่แหละเอาไปขายแล้ว
มันผีบ่ป่าอยู่เลยเลยแหละ
ขายบ่ได้ได
คันมาอยู่ดิน้อยเขาสิขายหรือขายอีดอก
อืมไปเอาไปขายจะได้เงินมา ยืมรถลูกสาวไป ขายเหล็ก บ่แม่นไปขายรถ ขายนี่ดีจัดบ่ห้องพ่อเลยอยู่
ของอ้าย
ห้อง
ไปไป
โอ้แนมเบิ่งหมูดู
โอ้มาใช่ชื่อวะโอ้ใช่เบิ่งครับอิหยังอันนี้จะ
เสี่ยวมัน
โอ้ยเอามาเห็น
ประกอบกันอยู่ดินี่
ยักษ์ที่หังเอาไปจ่า
โอ้ย เบิ่ง
เอาพี่เนี่ย
จะประกอบแข่งเกาะเขาเอาอยู่นี่ ไม่นอกอ่ะ เบิ่งเบิ่ง
ออกไม่ได้
โอ้
น้ำต้มก็ใส่เรียบร้อยไปเบิดแล้ว
โอ้ยจะเป็นจังออกอันนี้ เออจะเป็นจังออก
น่ะดึงหมวกอีกเลยอีเนยเอาครบมาแน่
กบนี่หยัง
ครบมาให้น้อง เด้อหมอหุงข้าวในย่อนะเอาก่อน จะพื้นผู้กบนะทั้งน้ำต้มพร้อม
เอามาของขาวนะร้อย
อบกระดาษบ่
กบมาป้อนก็น้ำต้มแน่ โอ้ อู้กูไม่ได้ใส่แป้งนัวฉันได้น้ำต้มมัน
เจ๊ บ่ บ่ดิบ่ดิ
ใช้ไข่มึงทำดิ
ไข่ก็อยังนั่นแหละ
บ่ดิ
มาได้ไข่
บ่ดิ
ฮอดฮอดฮอด
บ่ดินะ บ่ดิ
เราไปขายยังก่อน
ไปเลย
เล็กเส็จ
กินเลยแม่กินเลย
เออบันให้ฟังอีตานะปันตะเสียนะ
เฮ็ดได้
กินเลยแม่กินเลย
บืนแนวเดียว
สวัสดีพี่น้อง
ข้าวนำกันได้อพี่น้องเด้อแล้วจ้า
บืนแนวยังเด่น
จะชิมอยู่บ่เนี่ย
ยิ้มเรียบร้อย
สวัสดีจ้าลูก
หาสิบืนยัง
มานั่งรถแล้วไปไงกินข้าวลูก
มามาเฮ้ย
บืนอะไร
กิน
ก็ผ่านนี้ได้จับปลาดุง
กับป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 ับ
ปลาเผาเด็ก
ตับเท่า
เลือดตุ่มเท่า
ต้ม
ต้มเท้าอะไรเลย
ต้มเท่ากับหลับเท่าอันเดียวกันหอยเท่าคือบ่
กับ
คือบ่อยากติด
ขาล่นผักอยู่
ไม่ได้ให้วันนี้เห็นได้
ก็ล้นอยู่เด้
หือ เฮ็ดได้เฮ็ดได้
แต่บริป่าลุง
หือ เฮ็ดได้
อืม
เฮ็ดได้จ้ะ
ยิบเผา
เฮ้ยอุ้มอุ้มไม่ได้สิกินข้าว
กินทั้งนั้น
สบายดีใช่ไหมหอยเท้า
แล้ว ให้อุ้ม
มาแม่ป้อนแม่ป้อนนะ แล้วอย่างเงี้ยกินรถกินรถเปลี่ยน
เออ จะกินข้าวบ่
เอ้าทำยังไง
นี่ กินละมันมัน
อืม
กินมันมัน
ยิบเผา กบไปสองขา
อย่าไป
เอง
อืม
คอยจิเปียกเลย
รัฐาไปทางใด
จากนอนบ้าน
ลง เออ
แซ่บปะ
อืม ขม
หืม
ขมมาก
สมยัง
ตัวฮะขมแบบนี้
คมยังไงใช่
ขมมาแข้ง
อืม แกงหัวโลน
ผมแข็ง ผมก็บ่กิน
เป็นถือว่าแข็งวะ
สดกิน
เอาบางเถื่อมันกินอยู่ในเนยบางเถื่อกินกับป่นกบมากินอยู่นะเห็นมันกิน มากินเลย มันขม
ผมก็กินนะ
มันต้องห้อยทำหมักตัว
มื้อนี้ครบ
ครบ
ขาดแต่ใบคิงเนาะคันใดใบคิงน่ะแซ่บเนาะ
มันไปทิ้งใส่ที่ทำ
ลองกินมึงดูพี่น้องคอมเมนต์บอกว่าอัน กินกับผักแหวนลองเบิ่งเข้ากันว่าซั่น แล้วก็คนมักไปจ้ะ
อืมสมัคร ไอบ่น่ะ
น้องเนยงามเป็นพิเศษมื้อนี้ เอาไปได้ไปบ่ได้
อ้าวที่มาจบอะไรเนี่ย
จำจะหรอ
อ้าวกินนะบ่ใคร เอาแหละ
ตื่นแต่เช้าแน่เลยอยากนอนตื่นแต่หกโมง
เอาน้ำจะกินน้ำ
ตื่นแต่หกโมงเลยอยากนอน
แม่ใหญ่ไปพาไปกินข้าวมิดเนี่ยแหละ
หอยหอยบางไงเบิด
ก็อยู่ในถ้วยเนาะ แซ่บบ่ลูก
เป็นหัวหนึ่งท่าน
อืม
ให้กับกี่ก็ไปเอาใส่แล้ว
อยู่เพื่อนมันใหญ่มีใบคิงอยู่หลิ อืมตัวพี่กายแล้วเอาใจ
แล้วปลูกอยู่บ่
เรื่องเคยดำรถนะเลยสิ
บ่
เวลา
อืม
ยายคอก็ ปลูกเลี้ยงอะไรใส่
บ่แม่นใบนั่นบ่
ปลูกเขาปลูกเขา เอ้ยใบทิ้งไปจิบจักเนาะ
ใบขิง
ใบคิงใบน้อยๆเนาะ
อืม
มันคือใบหวานไผ่หนังหน่อย
อืมกินน้อย อ๋อ
ขิง
ว่าหอยไม่รู้เหมือนกัน
ม่วน หาว่าหอยอยู่ลูกเลย
เอ้า
งอนมั้ย
อยู่ลุ่มพู้นแหล้ว
เบื่อเลยอยากนอนแต่ก็เนี่ย
เอาก็นั่น
โอ้คือหาแสบหาหน่วยเลยเนาะ ยามคืนมานอนเด้อ
อืม
ขับมาพนอนแรงบ่
ไปเล่นกันเนาะไปเล่นพนอนก่อน
อืม
น้องยังเต้นอยู่ดองดองอยู่ก็พอ
เพิ่นรับแหละ
ข้างนี้ก็ เฮ็ดผ้าม่านกั้งไว้แล้วก็นอนแล้วมา
ไปมาน้องนัชชาค่ะ
ให้หน่อย
พอ พอเลี้ยงกัน
<laughs> ขอเรียน
ให้ไปที่ป่าลุง
อิ่มเลย
หน่อยไปเขากล่องแล้ว
โอ้ย
คือเขา
เอากิน
ของมา
เจอพัดกะเพรากองเริ่ม แต่แซ่บอยู่บ่หลี อืมไปสั่งเข้าไปมื้ออื่นเอาใหม่ให้นะเฮาเด้อว่าซั่น
อืมเบิ่ง
ยังอีกเลย
เป็นบางมื้อบางมื้อเราก็ทาน
ฉันเสียนไปอีกเด้อค่ะกันเด้อ
โอ้ยจำนั้นเลยนะเอ้ย
บ่เห็นเฮาเอ้ยทำ
เป็นกี่อย่างนะ
เลี้ยงเขา อืมทั้งกินทั้งอย่างนอนบ่ทั้งหาว สดกินเด้อไผสดก็สด
เอาหลีไปหายังเมื่อวาน
วันนี้
เออเขาเอาอย่างให้กิน
เอาเลยเอาแต่
มันมีอิ่ม
อันน่ะ กินตำบักหุ่ง
อืม
ก็ผ่านได้จับไปดุ้ง
ถึงมันจะเอื้อยออกมาในวันบ่เห็น
เขาเอารถไปบ่ ไปเบิดมื้อ มึงบ่ออกมาตอนค่ำ
ทำจะออกมามาค่ะ
คือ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 ว่าดีมาแล้วตอนค่ำ
อืม
ปกติอะไรวะ เขาหาก็เอามาให้ ตื่นเช้ามาแล้วเห็นรถบ่
อืม ตามหาตามเยอะๆตามเหนือตาม
อืม
เมื่อแล้วพี่ อ้ายเมื่อแล้วบ่
อืม
โอ้ยคนหน่อยโห คนหน่อยดูดนมโห เออคนหน่อยเนยอ่ะ ขาก้อยแนงอีกเลยแม่ ขาคือขึ้นหางเลยแม่
มันจะบ่สิเป็นเนาะ
เออ มุนมอยมึงดูหามเอื่อยนะ มึงดูเอ้ยเลยนะ โอ้ คือแล้วคือคักแหละ
ว่ามันเห็นเนาะ
อยู่ในแตน
ลบก้นนี่เลย
ฮะ
อยู่ในแตนครับ
นั่น
<laughs>
ว่าไงวะ คือคักว่ะ
นุ่มได้ดีนะนุ่ม
อันหนาบ่ห้ามไว้สิห่วงเลยบ่
เอาติดตัง
ปลาที่แล้วไปหมุดเอาปลาเด้อ เอามาสวมไปจับปั๊บเลยเด้อ กินเบิดเด้อ
เพื่อน้ำจะขวดบ่นะ
อืมไปแล้วสิ
เอาไปเอาเท่า
สาม
เท่านี่
อีเนย พอดาว เดินเข้าไปแล้วเสร็จแต่หมู่บุญอีกล่ะ มาวางแจ้งบ่
อืม
ไปยังม่วนมวนในหลินหนักหรือ
มือมือ
เออ
เปล่า
เจ้าเนี่ยเขาไปกินของเขา
อืม จะไปจะเลิกบ่
ไปตื่นไปที่หนึ่งบ่ เขาเริ่มขา
งัวกับหมูเนาะ
ขาหมูเดี๋ยวบ่เปลือง
อืม
มันขางัวเดี๋ยว มันบ่อยากพ่อ
ฮะเขาจะกินจะกินงัวหั่นสิ
มันบ่อยากพ่อ
หักแค่หมูน่ะทอดชิ้นมันน่ะตั้งหุ่งเลย
ลืมเบิด
อืม
กันละ
แซ่บอยู่ ลืมเบิดเลยนอนป่ะนี่ มือเอ้ยมือไก่น่ะผาก คือเฮ็ด
พี่แบบทำหน้านี่แหละ
น้องเนยเอ้ย
อืม กินนมอีกอันนี้
สบายดีป่าลุง
อิ่มแล้ว
หมดกองหนึ่งบ่หลี
เบิดอยู่ น้องเนยเดือหน่อยหนึ่งบ่น้องเนย แซ่บ
เบียดเบียดเบียด
แซ่บนี่แซ่บนะคะ เขาแซ่บนอนรับ บ่หาย นอนกิน
จำที่ไป
เออนอนจีบนอนท่ำแล้วลุกมากขั้นบ่เห็นแม่ก็หายแล้ว
มันติ้ว
ให้สิไปสิลุกนี่ มกตื่นน้ำโล
โอ้ยแนมอยู่
พอกันคิดหนาได้อปะลุงขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาหาชมสบายด
สบายพี่น้อง
บา
ี
ย
บายบายเด้ออ่ะบายบาย บายบาย